สวัสดีครับ กุ๊กครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผม วันนี้กุ๊กมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับผม นั่นคือ All New MU-X สามจุดศูนย์ DDI NAVI Ultimate ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม คันนี้เนี่ยมาพร้อมชุดแต่ง Masato Racing Sport นะครับผม ของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผม ส่วนรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในเนี่ย เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวกุ๊กจะพามาชมรายละเอียดภายนอกรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัว Ultimate นะครับผมขับสองนะฮะ ก็จะได้เอ่อจะได้กระจังหน้าสีดำนะครับผมมาพร้อมชุดแต่งเนี่ยครับ ชุดแต่ง Masato Racing Sport นะครับผมทั้งคันนะฮะ ก็จะมีตัวนี้ครับ เป็นครอบตรงกระจังหน้าเข้ามาด้วยนะฮะ เป็นสีดำเงานะครับผม อันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ สวยงามนะฮะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม เป็น แอล อี ดี นะ แล้วก็มีตัว เอ่อ ไฟ daylight ให้นะครับผม ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี นะครับผม อยู่ด้านกันชนหน้าด้านล่างนะครับ อ๋อ แล้วก็ป้ายทะเบียนนี้ไม่ได้ให้นะครับผม เจ้าของเก่าเขาขอคืนนะ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม เพิ่มความปลอดภัยและความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ แม็กอัลลอยขอบ ยี่สิบ นะครับผม ลายเดิมโรงงานนะ ก้านเทาหน้าเงานะครับผม ยางดีดอกเต็มนะครับผม ใช้ได้อีกนานนะฮะ คันนี้เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อแล้วนะครับผม สีสวยเงางามเลยนะครับ ถ้าใครหาสีนี้อยู่ก็พร้อมส่งมอบเลยนะครับผม ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับผม นี่ฮะ ส่องสว่างไกลในยามค่ำคืนแน่นอนนะฮะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามอยู่บนสปอยเลอร์หลังนะครับผม เบรกเห็นแต่ไกลแน่นอนนะฮะ แล้วก็ชุดแต่งนะฮะ ตรงนี้ครับ Masato Racing Sport นะครับผม มีคลิปตรงนี้ให้นะ เซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดนะครับผมอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานนะ นี่ครับให้ดูชุดแต่งเขานะครับ สวยนะฮะ กล้องมองหลังซ่อนอยู่ใต้คิ้วโครเมียมตรงนี้นะ ภายนอกรอบๆตัวรถนี่ สะอาดดีมากนะครับผม ครับไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะ สวยงามอยู่แล้วนะฮะ โอเคภายนอกเท่านี้ก่อนนะครับครับผมเดี๋ยวกุ๊กจะพามาชมรายละเอียดภายในตัวรถกันต่อนะครับผมแต่ก่อนอื่นก็แวะห้องเครื่องนิดนึงนะฮะ นี่ฮะให้ดูความสะอาดของห้องเครื่องนะครับผม ห้องเครื่องแห้งๆนะฮะสะอาดๆไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะครับผม สีแต้มโรงงานยังอยู่ครบหมดนะฮะนี่ครับ เครื่องแห้งๆสะอาดๆเลยนะครับผม นะ คานเดิมหมดนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดน็อตเดิมทุกจุดนะครับไม่มีการถอดการไขนะแผ่นเพจประจำรถเนี่ยครับ หัวหมุดยังแต้มสี ตรวจ คิว ซี โรงงานอยู่เลยนะครับผมหัวหมุดไม่เคยการไม่มีการถอดนะแผ่นเพจต้องแนบสนิทไปกับคานแบบนี้นะฮะถ้าเดิมๆจริงๆต้องเป็นแบบนี้เลยนะตัวหนังสือไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะครับผมนี่ฮะเดิมๆเลยนะ นี่ครับ แก้มอ่านี่น็อตแก้มนะฮะไม่มีการถอดนะนี่ครับ เดิมทุกจุดนะครับผม น็อตฝากระโปรงนะครับผมไม่มีการถอดการไขนะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับผมอยู่ครบหมดนะฮะสติ๊กเกอร์ฝากระโปรงแผ่นกันความร้อน อยู่ครบถ้วน ทั้งหมดนะครับผม น็อตเดิมทั้งทุกจุดนะฮะ นี่ครับ โอเคไปดูภายในกันต่อนะครับผม สำหรับภายในคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับผม ตัดด้วยภายในสีดำนะฮะ นี่ครับ แผงประตูด้านข้างคนขับนะครับผม เป็นพลาสติกสีดำหุ้มมาด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับผม เพิ่มด้วย โครเมียมสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะ ตัดกัน มากๆเลยนะครับ ดูหรูหรามากนะครับผม ระบบไฟฟ้ามาครบครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้มีเซ็นทรัลล็อกนะฮะกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับผม เพิ่มมาด้วยเนี่ยครับลายเคปล่านะฮะ ตรงแผง ปุ่มกดนะครับผม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม ใช้ หนังอย่างดีหุ้มมานะครับผมเป็นทรงสปอร์ตนะครับผม ด้านซ้ายนี่ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยรับสายโทรเข้าโทรออกผ่านบลูทูธนะครับผม ด้านขวานี่เป็นระบบล็อกความเร็ว Cruise Control นะฮะ สวยงามมากๆนะครับผม มีปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับผม เบาะคนขับปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะฮะ สภาพเบาะหนังตึงๆไม่มีขาดไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะครับผม สภาพดีมากๆนะครับผมแล้วก็เบาะ Isuzu ตัวนี้เนี่ยไอตัว MU-X ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น Coolmax นะครับผมเป็นเบาะเย็นนะฮะ แผงคอนโซลกลาง ก็สวยๆเลยนะครับผม มีลาย Kevlar ตัดด้วย คิ้วโครเมียมนะฮะ นี่ครับ เพิ่มความหรูหราและความสปอร์ตให้กับตัวรถนะฮะ นี่ครับ ตัดมาด้วยโครเมียมสีน้ำตาลนะครับผม สวยงามจริงๆนะฮะ หน้าจอนี่ก็นี่ครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมมีระบบนำทาง Navigator ให้นะฮะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับผมนี่ฮะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผม มีกล้องถอยหลังมาจากโรงงานนะนี่ครับ ภาพคมชัดนะฮะนี่ อันนี้ที่มันเชิดขึ้นเพราะว่าฝาท้ายผมเปิดอยู่นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับผม มีโหมดสปอร์ตให้นะฮะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผมกุญแจสองดอกจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับผม แผงคอนโซลสวยๆเลยนะฮะไม่มี รอยถลอกไม่มีรอยเปื้อนเปื้อนเลยนะครับผม กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวนะอ๋อพอดีผมเปิดประตูไว้เลขไมล์คันนี้นะ เลขไมล์คันนี้ วิ่งมาแค่ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม ได้ไมล์ดิจิตอลเรืองแสงแบบนี้นะครับ เบาะผู้โดยสารนะครับผมแถวที่สองนะฮะ สภาพดีนะครับผมแผงประตูก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะฮะไม่มีชำรุดนะฮะ เบาะสวยๆเลยหนังตึงๆไม่มีขาดไม่มีถลอกเลยนะครับผม มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับผมสำหรับด้านท้ายรถคันนี้ก็ นี่ครับสะอาดเหมือนใหม่นะฮะ มีพรมเข้ารูปมาทั้งคันแล้วนะครับผม ระยะห่างระหว่างเบาะมีมากพอสมควรนะฮะนี่สภาพเบาะแถวที่สามนะฮะ หลังคาสะอาดสะอาดเลยนะครับไม่มีริ้วรอยร่องรอยเปื้อเปื้อนเลยนะ มาดูในส่วนบอดี้ด้านท้ายบ้างฮะน็อตไม่มีขยับเหมือนกันนะครับผม แผ่นพลาสติกกันกระแทกยังอยู่ครบนะฮะนี่ครับ น็อตเดิมๆเลยนะไม่มีการถอดการไขนะร่องเดิมตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับผม นี่น็อตฝาท้ายครับไม่มีการถอดนะครับผมเดี๋ยวให้ดูทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ นี่ครับ ฮะตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับผม น็อตไม่มีการถอดการไขนะทั้งซ้ายทั้งขวานะ นี่ครับพลาสติกกันกระแทกยังอยู่เลยนะฮะในร่องนั้น ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมใช้งานง่ายนะครับผม เพียงปลายนิ้วสัมผัส อ่า ปิดพร้อมระบบดูดนะครับผมมีระบบกันหนีบให้นะ แผงประตูนะครับผม ด้านหลังนะฮะ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผม นี่ฮะ พรมเข้ารูปเขาก็เป็นสีน้ำตาลเข้ากับเบาะนะฮะตัดกันมากเลยนะสวยมากๆเลยนะ นี่ครับ แผงประตูด้านข้างคนขับเอ่ออ่าด้านข้างคนขับนะครับผมก็อยู่ในสภาพดีนะครับผม เบาะเอ่อคนนั่งด้านข้างคนขับก็ปรับไฟฟ้าได้นะฮะสภาพเบาะ หนังตึงๆไม่มีขาดไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะครับผม คู่หน้านี่จะเป็น นี่ฮะ เบาะแบบคูลแม็กนะฮะเป็นเบาะเย็นนะ นี่ครับให้ดูทุกซอกนะฮะ สีแต้มโรงงานยังอยู่เลยนะฮะ นี่ฮะน็อตประตูนะฮะ เดิมทุกจุดนะครับไม่มีการถอดการไขเลยนะ มาดูภายในโดยรวมนะฮะ นี่ครับกว้างขวางขึ้นลงสะดวกสบายนะภายในสวยนะครับผมนี่ครับออกแบบได้ ตัดกันนะ ดำกับน้ำตาลเข้มนะครับผม โอเคภายในเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ All New MU-X สามจุดศูนย์ DDI NAVI Ultimate ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ที่กุ๊กนำมาเสนอนะครับผม สำหรับราคาคันนี้เนี่ยตั้งไว้แค่เพียงนะครับผม หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผมแต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่ติดตามมาทาง YouTube นะช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผมฟังดีๆนะครับผมตั้งใจฟังกันดีๆนะครับ รับส่วนลดเพิ่มไปเลย สองหมื่น บาทครับผมคันนี้เนี่ยก็จะเหลือราคาแค่เพียงนะครับผมหนึ่งล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกุ๊กได้โดยตรงที่เบอร์นะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับผมฟังอีกครั้งนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับผมหรือติดตามกุ๊กทาง YouTube นะช่องกุ๊กรถมือสองนะครับกุ๊กจะมีรถใหม่มาอัปเดตให้ดูกันทุกวันนะอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่อื่นนะถ้ายังไม่ได้มาดูรถที่เรานะครับผมของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมสามารถนัดดูรถพร้อมทดลองขับได้ทุกวันนะ ฝากช่องกุ๊กรถมือสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้กุ๊กขอลาไปก่อนสวัสดีครับ